เป็นอีกหนึ่งแมตช์นะครับที่คนไทยที่ต้องเจอกับคนไทยด้วยกันนะครับ เวลาลงแรง มาทักทายครับ ทักทายก็จะเดินไปลุมแกงนะครับ ฟินิกซ์ด่ากล้วยครับ กล้วย
Just thirty seconds now.
นี่อาจจะเป็นคำหยาบสำหรับเกมอื่นทั่วไปครับ แต่สำหรับ Dota ทู มันคือการผูกมิตรนะครับผม เดี๋ยวครับต้นเกมคิดอะไรออกก็ต้องพิมพ์ไว้ครับ เดี๋ยวกลางเกมท้ายเกมเดี๋ยวจะซึม เดี๋ยวจะเครียดกว่านี้ เดี๋ยวไม่มีเวลาพิมพ์นะครับ หลังจากเดินวนไปวนมาสักพัก rune ก็เกิดนะครับ ฟีนิกซ์ก็มาเฝ้าเก็บ rune ครับ เก็บ rune ไม่ได้ครับช็อตนี้ก็เลยบินหนีไป ได้แต่กลับเข้าเลนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ฟาร์มไปได้แป๊บหนึ่งมาก็ปาหอกเซลิกิเข้าป้อมแล้วก็ Warlock slow ครับ ลิกิก็จุกอยู่ตอนนี้ครับ พยายามมาตัวรอด ต่างคนต่างโดน
Dire's middle tower is under attack.
slow ครับ มาก็ตีช้าเหลือเกินครับ ปาหอกไปโดนสองครับ เก็บคิวลิกิได้ครับ
Radiant's middle tower is under attack.
พลิ้ว พลิ้ว พลิ้วเหรอมึงอะ <laughs> ช็อตเมื่อกี้ทั้งสระอีทั้งสระอัวก็ต้องอ่านให้ครบนะครับ
Dire should look to their middle tower.
ตอนนี้ลิ กิหมดหลังตรงนะครับ เห็นมาลาก creep อยู่ก็เลยกระโดดไปเกาะหลังดูครับ แต่ยังไม่ทันเห็น Warlock เวลหกแล้วโยน golem ลงครับมาก็ ulti อีกครั้ง
Dire's top tower is in danger.
โอ้โห ฟีนิกซ์จะบินออกก็บินไม่ได้ครับ มากด Soul Ring ครับตายเองครับช็อตนี้ กลวย <laughs> แต่เกมไม่มีอะไรกลวยอย่างเดียว ไอสัตว์มานากูหมด เออ แต่เห็นลิกียัง พิมพ์แบบนี้ก็แปล
Radiant's bottom tower is under attack.
ว่าเกมมันชิวๆอะครับ
Dire's top.
คุ้มเฮียอะไร ดูเลนบนมีก่อนไม่ไปช่วยเหรอวะ หลังจากมาเกิดแล้วก็วาร์ปลงมาแกงครับ ลงมาแล้วก็มาตายอีกรอบครับผม
Radiant's top tower.
นี่น่าจะเป็นขิงทั้งสวนครับ ขิงกันเข้าไปครับ <laughs> แกงแบบนี้ลบเกมเหอะ โง่ชิบหาย
Dire's bottom tower is in danger.
มาบอกไอ้ทีมตรงข้ามมันกวนตีนกูจังเลยวะ จอดพิมพ์สักหน่อย กูไม่ลงไปเล่นแม่งแล้ว
Dire should look to their bottom tower.
<laughs> คุณนึกว่าเกมแบบเก็บเวลสมัยก่อนอะไม่ทำเหี้ยอะไรกันอะนั่งพิมพ์กันอย่างเดียวอะ มาบอกต่อให้ก่อนครับ
Dire's bottom tower is under attack.
เมื่อกี้โมคะถือว่าซ้อมไม่นับไม่นับ หลังจากเกิดใหม่นะครับ ก็ลงมาฟาร์มปกตินะครับ Warlock ก็เดินมาแก้บอร์ด อ้าวโดนลุมสกรรมครับช็อตนี้มาก็มาช่วยครับ ulti Invoke ก็ warp ลง Cold Snap นิกิก็กระโดดเข้าไปมาฟาดโล่ อ้าวนิกิ smoke แล้วก็เดินกลับครับไว้ใจทีมครับ พายุเก็บ kill ไป แล้วก็ได้ทิปมาแล้วครับ หลังจากที่มาตายนะครับ ก็อุ๊ยควายตาย มาสามหนึ่งหนึ่งกูป่ะเออ ถึงตายแต่ก็ไม่หยุดพิมพ์ครับ แมตช์นี้ เกมก็เล่น ห้าห้า ครับผม หลังจาก Invoker พิมพ์ไปมาก็ท้าหนึ่งหนึ่งครับ โอ้โห เกมนี้มันไม่ยอมกันจริงๆ หลังจากมาเกิดได้สักพักนะครับ เดินมาไม่มีการโฟการฟาร์มครับ ใส่อย่างเดียวครับ Invoker ที่คอยซ้อนก็ skill ช่วยครับ ลิกิจะรอดหรือเปล่าครับตอนนี้ ลิกิหิวครับ เดินมารับหอครับ เย็ดมา หลังจากมาตายแล้วก็ได้ติ๊บอีกแล้วครับ โง่ <laughs> โง่อะไรมึง กูฆ่า safe lane มึงได้ เออ มึงปาเหมือนแบบ
Bottom tower.
มันไม่ได้ล่องหนนะ ปาอย่างแม่น มาตั้งห้าบอกโง่ แล้วไง ควาย
Dire's bottom tower has fallen.
สามสอง สามโพง <laughs> ควาย โอ้ แมตช์นี้ มึงตายสาม นับเลขเป็นป่ะ สำหรับใครที่ อยากเจอปาร์ตี้นี้นะครับ ก็เข้าดิสแอดมินได้ครับ อืม มันไม่มีหรอกคนที่ใส่ดีเลยนะ มันมีแต่อย่างนี้แหละ จากเกิดมาแล้วก็กระโดดเปิดครับ ผลักเลเซอร์เข้าหน้าป้อม ไว้กระโดดมาครอบ ครอบใครวะ <laughs> ถอถอถอ อะไรวะ ครอบเทพ หลังจากครอบเทพไปแล้วก็เกิดอาการ dead air ครับ บอยก็มาฟาร์มแก้เบื่อครับ เบื่อเบื่อ
Dire's top tower has fallen.
มากระโดดเปิดมืดอีกแล้วครับ เอฟบิงออกทัน เยสแม่ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใหม่นะครับ
Dire's bottom tower is under attack.
ช็อตเมื่อกี้ นะครับ เอส เอฟ เดินมา
Dire's top tower is
บิง อ๋อ จะเปิดไว้อยู่แล้วครับ กลายเป็น จังหวะนรก แต่ก็ไม่ไหว
Dire's bottom tower is under attack.
เอส เอฟ ก็ตายอยู่ดี แต่ทีมเรเดียนนี่ก็เกิดกันทุกคนนะ ทั้งลิกี้ทั้งเลเซอร์ ทั้ง ฟีนิกซ์อินโวเกอร์ หนึ่งคนตายก็ยังเหลืออีกสี่คนที่เกิดอยู่ครับ
The Dire scan
เบื่อไหมละมึง
on the hunt for Radiant.
<laughs> บอย บอยบอกกูฟาร์มเงียบๆ กูไม่ได้ ยุ่งกับพวกมึงเลยนะ เบื่อหน้าพ่อมึงอะ
Dire's middle tower is under attack.
ลอสไป ดิ นี่เป็นการเจอกันระหว่างปาร์ตี้ห้าในแรงนะครับ
Dire's bottom tower is
บ้าน มีแอร์ห้าห้าห้า
Dire's middle tower is under attack.
บ้านกันดารออก <laughs> ภาษาเหี้ยอะไรกับมึง สงสัย อันนี้ เอส เอฟ จะมาโยนหรือเปล่า มาโยนแล้วก็ได้แตกจริงๆครับ เกมมันน่าเบื่อ สร้างสมดุลกันสักหน่อย ลิกี้พอส พอสทำไม แป๊บ เพื่อนกูเมียด่าแล้วก็พยายามพอสครับ เหี้ยมึงพอสกันอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ
Now the fight begins. It might follow the same thread.
แบบเอจิตแตกลิกี้เกิดมากระโดดเกาะหลังครับ ปาดสามตายสอง เหลือสแนปไฟสแนปไฟจะรอดหรือเปล่า ไม่รอดครับ ตอนนี้มาก็กำลังโดน โดนลุมกระทืบครับ วิ่งไล่แบบไม่ดูธงดูทีม อีซี่ดูป
Dire's middle tower is under attack.
เล่นตัวแทงแต่วิ่งหนีออกจากเพื่อนแบบไปไกลเลยไปกลางแมปเลย เพื่อนบวกหน้าบ้านเจ็ดแหม่ กูไปนาหมดอ่ะ เนียดเด้
Dire structures are fortified. Dire's middle tower is under attack.
จะฆ่ากูรอไปร้อยปี <laughs> หน้าหอ ปักคอไหนวะเนี่ย กูทำเมาส์หล่นมึงก็ตายละ ไอ้เหี้ยถ้าถ้าเล่นเก่งเหมือนมึงพิมพ์นะกูว่าเกมมันสนุกกว่านี้ ตอนนี้ไว้ไว้ห่วงคีปครับ เจอสแปมแต่ก็ยังฟาร์มอยู่ ไว้จะโดดไปครอบ เอเดพายุขึ้น แล้วไว้ก็เออไปสักพักครอบแล้วก็ตัวแตกครับ ลิกิยังเอาในบ้านอยู่ อันนี้มันบวกกันมั่วเละเทะกูจับกล้องไม่ถูกแล้วตอนเนี้ย ตายคู่กระจอก
Dire's middle barracks are under attack.
ของก็รวย โดนทีเดียวตาย ตายง่ายจังวะ
Dire's middle barracks are under attack.
ไอ้ไอ้มา นี่มึงแบบ
Dire's middle barracks has fallen.
มึงมาเถียงเหมือนทีมมึงเก่งทั้งทีมอะ ใช้บ้ากับสมองอะเพ้อเจ้อ
Dire's middle barracks are under attack.
มึงอะ
Dire's middle barracks has fallen.
เล่นเกม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกนั้นพิมพ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
Dire's middle tower is under attack.
ที่เหลือพิมพ์อย่างเดียว เจอพ่อมึงอะ
Top barracks are under attack.
<laughs> เล่นก็โง่เงียบปากไป
Dire's fallen. Dire's top barracks are under attack.
รู้ได้ไงกูโง่อ่ะมันก็อยากไปเถียงเขาอีก เหยียดแม่
Barracks has fallen.
<laughs> ช่างพูดช่างจาครับช่างเถียง เถียงเก่งครับ แต่เล่นก็อีกอย่างหนึ่งครับ แต่กูเถียงไว้ก่อน กะดูจากการเล่นมึงแล้วว่าสติปัญญาต่ำแค่ไหนเย็ดมา สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ มือใหม่นะครับ Dota ทู มันเป็นเกมที่ยากที่สุดในโลกแล้ว ผมให้มัน เป็นอะไรที่ยากสุดแล้ว ดูดีกว่าครับ อย่าโหลดมาเล่นเชื่อผม ถ้าจะโหลดก็มาเข้าดิสผม เดี๋ยวให้คนสอนให้ เออ จะได้เล่นเป็น เพราะว่าการเล่นเนี่ยมันมีร้อยแปดวิธีนะครับ ตำนงตำแหน่งก็ต้องเป๊ะ ถ้าไม่เป๊ะเนี่ย มันจะเข้าไปแบบ ถ้าเล่นไม่เป็นมันก็คือ เส้นเลือดสมองแตกอะครับ ปวดหัว สมองร้าวอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าจะฝึกเล่นก็ก็เข้าดิสมาครับ มันมีคนสอนอยู่มือใหม่แบบ ตั้งแต่โหลดเกมเลย นี่ไง นิสัยรวย น่าเบื่อ เนี่ยกระโดดมาก็เหมือนตาเห็นนะ แบบเหมือนมึง hack map อะเมื่อกี้ไม่มีวงไม่มีบาดแต่มึงเจอลิกีอะ เราดูอย่างเงี้ยอาจจะเห็นบางคนเล่นได้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาก็เล่นเก่งทุกคนนั่นแหละมันอยู่ที่การ เลือกการดับ เล่นคล่องจนมีเวลาพิมพ์กันได้อ่ะเออ หลังจากฆ่าครับก็พอดพอดแล้วคุยกันต่อครับ ไง support ค่าโคตรไฟ หมัดหมัดกันเปล่า <laughs> เล่นที่อะไรตายสิบสี่ตัวมึงมีมือด้วยเหรอไปชักว่าวไปแทงไงกูแทงไงมันก็ต้องตายเยอะอยู่แล้ว โอ้โห ตายไม่ว่าครับจะมาพิมพ์หยามกูอย่างนี้ไม่ได้กูเถียงครับ ห้าห้าพ่อมึงอะ <laughs> ต่างคนต่างซื้อเกิดครับช็อตนี้ กู support ยังตายน้อยกว่ามิงเลย บวกกันนัวเนียนัวเนียหน้าป้อมครับเลเซอร์นี่ก็หิวเหลือเกินครับเกิดครับจะไปใช้สกง skill ใช้ item สักหน่อย ตอนนี้เป็นเกมหน้าบ่อแล้วนะครับ เกมก็จบไป แบบสนุกสนานครับดูพอให้สนุกก็พอนะครับอย่าโหลดมาเล่นนะครับมือใหม่ <laughs> นะครับเป็นการลงแรงสำหรับคนแรงเท่านี้นะครับ เล่นปาร์ตี้ห้าครับ แต่การออกของอะไรเงี้ย เออนี่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบปกตินะครับ แต่แต่ เดี๋ยวนะ ทั้งเกมไอ้เหี้ย damage ร้อยสี่พันเย็ดแม่แพ้ไปซะมึงอะ <laughs>